โอ้โหครับรังใหญ่มากครับผม นู่นเลยครับ โอ้โหรังใหญ่มากนะครับ นี่ครับปลายนิ้วนี่ครับผม ตัวบินครับ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ออกตามต่อนะครับ พอดีขับรถ มองดูตัวไปเรื่อยนะครับ พอดีมาถึงจุดนี้นะครับผม เหมือนจะมีตัวต่อบินเข้าไปนะครับเข้าไปด้านในนะครับผม พอดีผมขับรถมาทางนี้นะครับผมแล้วก็มองดูข้างบนนะครับมองดูบนฟ้าอะไรไปเรื่อยนะครับผม นี่ครับมาถึงจุดนี้นะครับ เหมือนมีต่อตัวต่อนะครับคาบเหยื่อนะครับ บินเข้าไปข้างในนะครับเหมือนจะเข้ารังนะครับผม เหมือนจะอยู่ไม่ไกลด้วยนะครับเหมือนจะอยู่ในนี้เลยนะครับผม เหมือนจะย้อยลงนะครับนั่นไงครับอ๋อตัวนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่นะครับ อย่างนี้ต้องเข้าไปดูครับ มันมีทางเข้าอยู่ข้างหน้านะครับ นั่นครับ มีตัวเข้าไปครับผม น่าจะถูกจุดเลยนะครับ เข้าไปในนี้นะครับผม ภาวนาให้อยู่ในนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเลย ก็มีแต่บ้านคนนะครับ นี่ครับเข้ามาในนี้นะครับผม ผมจะมองดู ดักแถวๆนี้นะครับ บางทีนี่ ถ้าเจอจุด ตามง่ายเลยนะครับถ้าเจอจุดใกล้ๆนะครับผม นั่นแหละครับเสียงรถยนต์นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านคนเลยนะครับผม ภาวนาอย่าให้ข้ามนะครับ ภาวนาให้อยู่ในป่านี้นะครับผม เข้ามายังไม่เจอตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะหาจุด ดักมองดูตัวนะครับผม ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเข้าไปอีกครับผม ต้องมองดูช่องอากาศนะครับผม ช่องอากาศนะครับ เหมือนจะมีตัวขึ้นมานะครับผม นี่ครับ เหมือนจะมีตัวขึ้นมาจากทางนี้นะครับผม แต่ต้นตาลไม่ใช่นะครับน่าจะเลยนะครับผม โอ้โหค่อนข้างจะรกเลยนะครับ รกมาก โอ้โหรกมาก ผมต้องหาช่องอากาศนะครับผม เพื่อดูตัวนะครับ เนี่ยครับมีตัวครับ เหมือนจะใกล้รังเลยนะครับ มันจะ เข้าใกล้แล้วนะครับ โอ้โหดูครับดูความรกครับผม โอ้โหรกมาก เข้าใกล้แล้วครับผม นี่ครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผมลงแล้วนะครับ เข้ารังแล้วนะครับผม น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม ต้องดูดีๆนะครับบางทีเดิน จะเดินชนนี่ซวยเลยนะครับผม โอ้โลกเลยครับ น่าจะบริเวณนี้ครับ โอ้โหครับรังใหญ่มากครับผม นู่นเลยครับ โอ้โหรังใหญ่มากนะครับ นี่ครับปลายนิ้วนี่ครับผม สวยงามมากครับผม แบบนี้ง่ายเลยครับผม นี่ครับ โอ้โหดูครับ รังใหญ่มาก สุดยอดเลยครับผม ดูตัวบินครับ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับ ดูตัวครับ เยอะมาก เดี๋ยวใช้ เลื่อยนะครับตัดลงเลยนะครับผม นี่ครับ แค่นี้เองครับผม ไปครับผม ตอนเย็นค่อยว่ากันนะครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ โอ้รังนี้ตามง่ายเลยนะครับรังใหญ่ด้วยนะครับผม แบบนี้สุดยอดนะครับ ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลุยต่อนะครับ สวัสดีครับ